เพิ่งรู้คนนี้คือเปิดโฉมหน้าแฟนสาวนอกวงการก้องสหรัถคบมานาน 30 ปีค่ะ ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องความรักมากเท่าไหร่นักสำหรับนักร้องดีกรีพระเอกดังก้องสหรัถสังคปรีชาค่ะ แม้จะคบหากับสาวนอกวงการมานาน 30 ปีแล้ว แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เล่าเรื่องราวความรักในรายการแฉทำเอาแฟนๆถึงกับยิ้มตามและบอกว่าพี่ก้องไม่ควรมีคนเดียวบนโลกค่ะ เรื่องราวความรักก้องได้เล่าว่าคบแฟนคนนี้มานาน 30 กว่าปีค่ะ อยู่ในทุกช่วงชีวิตก่อนเป็นศิลปิน โดยไม่ว่าจะเป็นข่าวจริงๆไม่ได้ปิดใช้ชีวิตปกติ แต่เขาก็ไม่ได้อยากเป็นข่าว เวลาไปไหนก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ แต่ไม่ได้เออระเหยไปมาก สมมุติไปซื้อของที่ห้างก็มุ่งไปเลย แต่ไม่ได้ไปเออระเหยซื้อเสร็จก็กลับบ้านโดยเรานั้นเริ่มจากจุดศูนย์ด้วยกันค่ะ เราไม่มีชื่อเสียง ไม่มีเงินทอง นั่งรถเมล์มาด้วยกัน แชร์ค่ารถเมล์กัน ถามว่าทำไมไม่วอกแวกทั้งที่อยู่ในวงการ ถ้าวอกแวกเราตกข้างทางก็ต้องรีบกลับขึ้นมาบนทางหลวง เดี๋ยวยางแตกข้างทางจะยุ่งเลยค่ะ เห็นความสำเร็จของเรามามากความรักในนิยามก็เป็นเพลง และเป็นพลังในการขับเคลื่อนเพื่อชีวิตของเราค่ะ